ทุกคนอันนี้ปูเอาปะล่ะจะเอาปะ ชน อันนี้พลา คุณสั่งหมึกไปก่อนได้ไหม
ได้
ของสดมาก หอยนางรมก็จะเอาหมึกกัน
มาดูนี่ก่อนนะเดี๋ยวให้ดูนี่
ค่ะ อันนี้หมึกย่างก็อร่อย
โลแปดจ้ะ
ได้ค่ะ
เอาแค่นี้หรือว่าสองโล
เอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวมันก็เกิน จ้ะ โลแปดโลนะ อันนี้หอยแมงภู่ตัวใหญ่ทุกคนอันนี้หาดพารานะ
ยังไม่ได้เอาน้ำแดงขึ้นเลย
อากาศยามเช้า
แบบนี้ อืมมันใหญ่
อืม
เอาไว้ตัวหนักๆเลยนะ
จ้า อันนี้นอกไข่นอก
ป้าเอาเท่าไหร่กิโล
กิโลดีคะ
น่าจะสองโลแล้วพอ
เออเออ
เอาตัวหนักๆเนาะ
หนักทุกตัว
แต่ตัวเบาๆไม่เอา
หนูกดให้ทุกตัวค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลย
ค่ะค่ะ
ถ้าเบามันน้ำมันคือหลวม
หนูกดให้ทุกตัวเลยเนี่ยพี่
ไม้ละยี่สิบ น้ำลายไหลหัวใจไม่ไหวนะเรากินก่อนนะไม้ละเศร้าบาทแถมไม้หนึ่งด้วยนะหนึ่งร้อยบาทได้หกไม้ทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะที่นี่หาดพระ ลานะทุกคน ลูกค้ายังไม่มาใช่ไหมก็จะเอา อันนี้หกร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
เอานี่ให้พี่หน่อยได้ไหมนี่มันน่ากินอยู่ มันมันนะใช่
แล้วก็ตัวนี้
ร่างกระดานขายไง
โลเท่าไหร่หรอ นี่ซูชาดามาตามหากุ้งได้กุ้งแล้วนะคะ เอาน้ำจิ้มเองนะวันนี้ทุกคนนี่ทะเลเอาบรรยากาศทะเลมาฝากทุกคนนะคะ อืมเรือชาวประมง ตรงนี้ก็จะมีของอาหารทะเลสดขาย ข้างซึ่ง ข้างซึ่งไปให้ฟอนแล้วเดี๋ยวเรามาเรียงปูม้ากันเลย ปูม้าสองโลนะทุกคนเราใส่ตะไคร้แล้วก็ ใส่ โหระพาในสวนของเรานี่แหละ เราก็จะเรียงให้สวยแล้วเราก็เป็นหนึ่ง ปูเรียบร้อยแล้วรอให้ ซึ่งเราเราให้ซึ่งเข้าห่อนเขาจังใส่เลยพี่น้องค่ะประมาณสิบห้านาทีเนาะหรือเจ็ดแปดนาทีก็ได้นะแต่ต้องให้เนื้อสุกหน่อยนะพี่น้องคะ แล้วใส่สิบห้านาทีถึงสิบห้านาทีปิดฝาไว้ก่อนค่ะทุกคนพอน้ำเดือดเราเอาปูม้าใส่เลยนะ ตั้งไว้ประมาณจากสิบห้านาทีค่ะพี่น้องแล้วเรามาชมขั้นตอนต่อไปปิดฝาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนปูม้านึ่งพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนกินตอน เย็นๆกันกับวัยรุ่นค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย